กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณจังหวัดแพร่ ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง